วันนี้ก็มาทำความสะอาดพื้นที่ บริเวณหลังคอกวัวนะฮะบริเวณโคกหนองนา นะครับ ก็ อันนี้ก็ตัดหญ้าบริเวณข้างคลอง นะคลองนี้ก็กว้าง4เมตรยาว40เมตรนะครับ ตอนนี้ก็ทำการตัดหญ้าแล้วก็เอามาคลุม บริเวณโคนกอไผ่ นะกอไผ่นี่ก็ ทำการปลูกไว้ได้ เดือนกว่าๆนะฮะตอนนี้ก็แตกยอดกันหมดละ นะครับ ปลูกเป็นแนวสองข้างทาง นะฮะเนี่ยฮะเป็นสองข้างทาง ก็ ข้างๆก็มี พวกขนุนมะม่วง นะครับชะอมมะพร้าวอะไรปลูกก่อนหน้านี้ นะแต่ยังไม่โตนะ แล้วก็มีหญ้าหวานอิสราเอลอันนี้ก็ปลูกไว้เลี้ยงวัวนะครับ นะก็ได้ตัดไปหลายรอบแล้วนะพวกหญ้าหวานอะไรต่างๆวันนี้ก็มาตัดหญ้า เสร็จแล้วก็เอามาคลุมโคน ไผ่นะฮะ นะครับ มีทั้งตะไคร้นะฮะตะไคร้ด้านข้างนี่แหละนะครับเยอะแยะเลยผมก็ตัดมาคลุมเนี่ยฮะ ตัดมาคลุมโคนให้หมดเลย นี่ครับ มีไม้สักด้วยนะฮะไม้สักนี่ก็ ปลูกได้เป็นปีแล้วนะยังไม่โตดี <coughs> บริเวณด้านข้างนี่ก็ เป็นที่ที่ผมล้อมไว้สำหรับเลี้ยงกบเนาะ นะฮะมีกระชังมีอะไรด้วย ในน้ำก็มี พืชน้ำเกิดเยอะแยะเลยเป็นอาหารปลาได้ด้วยนะฮะ ว้าวนะฮะเพื่อนๆครับตอนนี้ก็ จะมีฝนมาตอนนี้มีลมมา ฝนยังมาไม่ถึง นะลมแรงมากเลย ลมแรงมากอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะ ฝนจะตกหรือเปล่านะ ครับ แต่ว่าลมมาก่อนเพื่อนละ <coughs> อันนี้ก็เป็น ถ้าเราจะเรียกว่าคันนาทองคำก็ได้เหมือนกัน เนาะอีกหน่อยสองข้างเนี่ยมันก็จะมีไผ่ นะครับ มีไผ่ขึ้นมาเราก็จะได้ เก็บหน่อไม้อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงนะฮะ เป็นไผ่เลี้ยง สองข้างนี้ ตอนนี้ก็จะมีลมแรงหน่อยนะครับนะ ในน้ำมีปลานะครับเนี่ยในน้ำมีปลาตรงนี้ก็อนาคตก็จะมี อาจจะเป็นบ้าน นะครับบ้านลอยน้ำบ้านยกพื้นลอยน้ำอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ บริเวณตรงนี้ก็1ตาราง1งานนะฮะ1งานไม่ใช่1ตารางเมตรนะ1งาน นะครับ ก็ทำบ้านเพื่อที่จะพักอาศัย นะ เป็นบ้าน สักหลังหนึ่ง นะครับ มีไม้สักมีไผ่มี ของกินมีกล้วย นะฮะอันนี้ก็กล้วยเป็นกล้วยน้ำว้าเตี้ย นะก็ใกล้ที่จะได้เก็บแล้ว ไผ่ก็ติดแทบจะทุกต้นเลยนะทุกต้นเลยก็ว่าได้นะ ทุกต้นเลยแหละ นะครับอย่างเงี้ยเห็นไหม ติดทุกต้นเลย นะครับ ขุดมาแล้วก็ปลูกเลยครับปลูกทั้งตรงปลูกทั้งเฉียงปลูกแบบไหนก็ปลูกได้หมดเลยครับ นะ อีกหน่อยนี่ มีงบหน่อยก็จะเอากระเบื้องมาล้อมพื้นที่ตรงนี้ นะพื้นที่ตรงนี้บริเวณ1 ไร่ครึ่ง อันนี้ก็จะเป็นถนน นะครับ ว้าววันนี้เราจะได้ฝนแล้วนะครับ หรือเปล่านะ ตอนนี้น้ำในนาแห้งหมดแล้ว นะ อันนี้ข้างถนนก็จะมี ปลูกแก้วมังกร นะครับ ในล้อยาง แล้วก็มี สับปะรด ในล้อยางด้วยนะ นี่ครับ อีกหน่อยเราก็จะมี แก้วมังกรได้กิน นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น ตรงนี้ก็จะลงฝรั่ง นะแถวๆนี้ก็จะลงฝรั่ง เพราะว่า ได้เตรียมหลุมไว้แล้ว นะ40 หลุมนะครับ ตอนนี้หญ้าขึ้นละเราจะหมักหลุมไว้อยู่นะ ตอนนี้หมักหลุมไว้อยู่ ก็จะปลูกฝรั่งนะฝรั่งหลายๆชนิดเนาะหลายๆสายพันธุ์ นะ เอาไว้กินเอาไว้แบ่งปันก็ว่ากันไป บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าแพงโกล่า ปลูกไว้เลี้ยงวัวก็อยู่หลังคอกวัวบริเวณตรงนี้ประมาณ เกือบ2 ไร่นะเราตีให้2 ไร่เลยแล้วกันนะตรงนี้ ก็จะเป็นบริเวณที่เราจะทำสวนทำ โคกหนองนาอะไรต่างๆ ฝากเพื่อนๆติดตามชม เรื่อยๆนะครับนะว่าแต่ในแต่ละปีแต่ละเดือน จะมีการพัฒนาพื้นที่ ปรับปรุงอะไรเจริญเติบโตมากน้อยขนาดไหน นะครับ ลมแรงมากนะฮะลมแรงมากตอนนี้ก็ไม่มีฝนแล้วนะ เนี่ยสว่างแล้วฟ้าสว่างแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ